วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดค่าตัวของตั๊กแตนชลดาแล้วก็จ๊ะนงผณีนะคะสองตัวแม่นักร้องลูกทุ่งค่ะที่ต้องบอกเลยว่าเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะคะว่าใครแพงกว่าใครค่ะจากกรณีดราม่าเดือดคุณผู้ชมคะตั๊กแตนชลดาที่มีการปะทะกับจ๊ะนงผณีแล้วก็เอมวิทวัสนะคะซึ่งต้องเอ่อคอยติดตามกันต่อไปค่ะว่าบทสรุปเรื่องราวนี้เนี่ยจะไปจบยังไงจะลงเอยยังไงนะคะถึงขั้นเนี่ยออกมาประกาศแล้วว่าแตกหักอ่ะจะเกลียดก็เกลียดเลยโอ้โหบางคนก็บอกว่าจะไม่ขอหายใจร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงขั้นไม่ว่ากันแล้วอะค่ะในเวลาต่อมานะคะตั๊กแตนชลดาเนี่ยก็ออกมาพูดในไลฟ์สดในเวลาที่ไล่เลี่ยกันกับการที่ก่อนหน้านี้จ๊ะเป็นคนออกมาเคลียร์ใช่ไหมคะช่วงหนึ่งเนี่ยเธอบอกว่าพี่แตนไม่โกรธเขาหรอกนะถึงเขาจะโกรธจะเกลียดพี่แตนอ่ะพี่อาจจะมีโกรธบ้างเคืองบ้างแต่พี่ก็ไม่ถือวิสาสะว่าแบบเออไม่เจอหน้ากันหรือไม่อะไรหรือจะไม่พูดคุยด้วยคนเรามันมีโอกาสผิดพลาดกันได้ยิ่งซึ่งแบบยังไงอะเขาเด็กกว่าเราด้วยอะเราสามารถให้อภัยได้นะแต่อะไรที่เรารู้ตัวว่าเราผิดเราไม่ต้องแถเราก็แค่ยอมรับมาตรงๆแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยแต่จะเกลียดก็เกลียดเชิญเกลียดพี่ได้ตามสบายเลยดีค่ะจะได้ไม่ต้องเดินสวนกันแล้วไม่ได้หายใจรดต้นคอใส่กันอ่าแน่นอนค่ะว่าฝั่งของตั๊กแตนเนี่ยออกมาไลฟ์สดเหมือนกันนะคะวันนี้ค่ะหลังจากที่ประเด็นดราม่าเดือดแล้วเราจะพาทุกท่านนะคะมาเปิดค่าตัวของตั๊กแตนชลดาแล้วก็จ๊ะนงผณีค่ะสองตัวแม่นักร้องลูกทุ่งที่ต้องบอกว่าโดดเด่นทั้งคู่เลยนะคะโดยค่าตัวของตั๊กแตนค่ะหลังจากที่ออกค่ายใหญ่จากแกรมมี่โกลด์มาแล้วเนี่ยเธอก็รับงานเองพร้อมกับเป็นนักร้องอิสระนะคะค่าตัวจะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะในขณะที่ค่าตัวของจ๊ะนงผณีนะคะค่าตัวก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าค่าตัวของเธอเนี่ยสูงถึง สองแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ